สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับที่ท้าทายทุกความเชื่อ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ จากใจกลางมหานครแห่งประวัติศาสตร์อย่างมิวนิกมาฝากคุณ เคยคิดไหมว่าภายใต้มหานครที่แสนวุ่นวายแห่งนี้ อาจซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการ เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ผู้สันโดษผู้ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อค้นหาคำตอบ และแล้วเขาก็ได้พบกับมัน หลักฐานที่เปลี่ยนมุมมองต่อจักรวาลไปตลอดกาล เขาคือดรคลาส โวลฟ์นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ และฟิสิกส์เชิงอนุภาค แต่โชคชะตาของเขาได้ถูกกำหนดให้มาพบกับสิ่งที่อยู่เหนือสามัญสำนึก เมื่อเขาเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆในหลายพื้นที่ของเมืองมิวนิก ความผิดปกติเหล่านี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณที่เหมือนรหัสลับบางอย่างที่ส่งมาจากส่วนลึกของใต้พิภพ ดรคลาสใช้เวลาหลายปีในการรวบรวมข้อมูล และสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อถอดรหัส เขาแทบจะใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่ในห้องทดลองใต้ดินที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์เก่าๆ กับตำรา เพราะเขารู้ดีว่าหากความลับนี้ถูกเปิดเผย มันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกอย่างแน่นอน และแล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่ดรคลาสกำลังตรวจสอบข้อมูลล่าสุด เขาก็ได้เห็นสิ่งที่ยืนยันทุกสมมติฐานของเขา สัญญาณนั้นมีความสลับซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง มันไม่ใช่การรบกวนแต่มันคือการสื่อสาร การสื่อสารจากสิ่งที่ไม่ใช่ของโลก ดรคลาสถึงกับตัวสั่นเทา ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความตื่นเต้น เขาค้นพบสิ่งที่มนุษย์อยากค้นหามานานนับศตวรรษ แต่เขาก็ยังคงลังเลใจ เขาควรจะเปิดเผยความจริงนี้ดีหรือไม่ หรือปล่อยให้มันเป็นความลับใต้